ก็ต้องขอบคุณพี่คนนี้กันด้วยนะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ที่มากดติดตามช่องใหม่ให้ผมอีกนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะผมไหว้พนมมือแล้วนะครับ นี่นะครับหน้าตาเครื่องใหม่ผมนะครับ เออดูดีไหมครับอืมเป็น Realme นะครับ Realme สี่สิบสาม เอ นะครับ เออ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ใช้อัดอยู่นะฮะผมใช้เป็นแอปอัดมือถืออันใหม่ล่าสุดเลยนะ ก็เกมผมมีประมาณนี้นะ เออโอเค ผมมีไลน์มีแชทมีเฟซนะครับ แล้วก็มีพวกแอปแตกไฟล์ต่างๆ ไว้สอนลง mod ต่างๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณพวกเขานะ พวกพี่นะครับที่มากดติดตามนะครับ นี่นะครับหน้าตาช่องผมนะครับ เฮ้ย ผมไม่ตาฝาดใช่ไหมครับ หกคนแล้วค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากครับ โอ้ต้องขอบคุณพี่นะครับ ขอบคุณผู้ผู้ติดตามที่มากดนะครับเฮ้ย โอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆนะครับที่มาดูคลิปเรา ผมไม่รู้ว่าผมตาฝาดหรือว่าอะไรนะแต่มันขึ้นเป็นหกผู้ติดตามอ่ะ เฮ้ยต้องขอบคุณมากครับ โอ้ ขอบคุณจริงๆนะที่มาดูคลิปเรานะครับ โอ้ ผมก็จะตั้งใจทำช่องของผมนะครับ ก็สักวันหนึ่งนะครับ ถ้าผมทำแบบว่าส่งของไปให้ผู้คนดูได้นะครับ สักวันหนึ่งนะครับ ผมจะ มาแจกของนะครับ ถ้าสักวันหนึ่งผมสามารถทำแจกของและส่งไปให้คนดูได้นะครับโดยเฉพาะพี่นะครับ พี่ที่เออผมไม่รู้จักชื่อถ้าถ้าพี่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ พิมพ์อาผมขอชื่อพี่หน่อยนะครับผมจะได้ไม่ต้องเรียกพี่ว่าพี่นะครับผมจะได้เรียกว่าพี่แล้วก็ตามด้วยชื่อของพี่นะครับ นี่ นะครับ ก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะครับ คนถ้าผมถ้าผมแจกของได้นะผมจะแจก ผมจะส่งของไปให้พี่ก่อนเลยคนแรก ต้องขอบคุณจริง ๆ นะครับพี่ที่กดตั้งแต่ช่องแรกของผมครับ หน้าจอโทรศัพท์ของเครื่องผมก็ ขึ้นรูปให้ดูท้ายคลิปนะครับ มันก็ไม่ได้แตกอะไรหรอกนะครับ แต่ที่ที่ผมซื้อใหม่เนี่ยเพราะว่า วันที่ผมวันเกิดของผมนะครับ มันเลยมานานมาก ก็คือวันที่แปดวันที่หกสิงหาคมนะครับแต่วันวันนั้นนะพ่อผมไปพ่อผมไม่ได้อยู่นะครับ เออ พ่อผมไปทำงานนะครับ แล้ววันเกิดนั้นพ่อผมก็เลยถามนะครับ ผมก็เลยตอบไปว่าอยากได้โทรศัพท์นะครับ พ่อผมก็เลยซื้อให้นะครับ เป็น Realme สี่สิบสาม เอ นะครับ โอ้สวยมากครับ สวยจริงๆครับ อืม ผมไม่ได้มาอวยโทรศัพท์หรอกแต่ อยากขอบคุณคนดูมากกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย เอ๊ะแล้วก็ไปดูรูปด้วยครับ รูปมันก็ไม่ได้แตกอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ